ค่ะ หลังจากที่เราชโลมโซดาลงไปบนเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ผมของนางแบบเราเนี่ยเกล็ดผมจะเปิดพร้อมที่จะรับทรีทเมนต์ที่จะใส่ลงไปบนเส้นผมนะคะ และทรีทเมนต์ตัวที่เลือกนะคะ ก็คือตัว Reconstructive Treatment ของ Paul Mitchell นะคะ จะเป็นทรีทเมนต์สำหรับผมที่ทำสีนะคะ เขาจะช่วยบำรุงและก็ทำให้สีผมที่มีอยู่บนเส้นผมเนี่ยนะคะ มีความเงาแล้วก็มีประกายเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะชโลมทรีทเมนต์ลงไปบนเส้นผมของนางแบบกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ใส่ทรีทเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย สภาพเส้นผมของนางแบบเราจะเป็นยังไง ค่ะ มาเร็วผู้ช่วย ค่ะ โอเค ที่ด้านหน้าก่อน
ถ้าเป็นน้ำตาลโอเคได้
อันนี้ใส่ไปเลยนะ
ถ้าเขาจะทำเขาจะ
เทใส่ไปลงบนเส้นผมเลย ใส่ทั้งเส้นเลยค่ะ อ่าฮะ เอาแปรงมาอีกอันก็ได้จ้ะ